สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะคลำแบบเน้นๆหยิบมาวิเคราะห์แบบจัดเต็มนะครับหนึ่งคู่นะวันนี้มองไปที่ฟุตบอลดิวิชั่นสองของนอร์เวย์เขานะครับเตะเวลาห้าทุ่มตรงนะจ่าฝูงทรอมโซ่ครับเปิดบ้านพบกับสามซองดาวนะครับทรอมโซ่ห้าเกมหลังสุดชนะสามแพ้สองครับส่วนซองดาวนี่ชนะสี่เสมอหนึ่งฟอร์มร้อนแรงมากๆนะแต่ว่า head to head เนี่ยซองดาวเป็นรองนะครับห้านัดล่าสุดที่พบกันเนี่ยชนะทรอมโซ่ได้หนึ่งเกมเสมอหนึ่งเกมและแพ้ไปถึงสามนัดนะครับตัวเลขครับทรอมโซ่วันนี้ใช้อันเดอร์สเยนเซนครับแมกนุสอันเดอร์เซนและดานิเอลเบิร์นเซนนะครับส่วนซองดาวมีมาร์ตินโรเซตครับ ฮิโกอักบูนะครับและคริสโตเฟอร์โฮเวนนะครับคู่นี้ทรอมโซ่เล่นในบ้านบังคับชนะซองดาวสกอร์อะไรก็ได้แฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอพังทั้งแถบซึ่งดำดูแล้วฟอร์มหลังซองดาวไม่ธรรมดาเลยนะวันนี้บุกมาจะดำมองว่าแพ้ยากโอกาสเสมอสูงเลยดีไม่ดีทำเซอร์ไพรส์ชนะจ่าฝูงอย่างทรอมโซ่ได้ด้วยซ้ำวันนี้มองทีมเยือนครับ ซองดาวครับและนี่คือจะดำความเป้าแบบเน้นๆฟุตบอลดิวิชั่นสองนอร์เวย์ซองดาวฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยไปถึงกลุ่มและหน้าจอแอปไปได้เลยนะวันนี้จะดำความเป้าลาแล้วสวัสดีครับ